บีมพลังใบลงคลิปใหม่หลังเกิดดราม่าเดือดเจอเจ้าถิ่นพร้อมบวกกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากกับกรณีของดาราหนุ่มบีมศรัณยูที่ก่อนหน้านี้มีการไลฟ์สดและโพสต์คลิปรัวๆลงในโซเชียลขณะกินใบกระท่อมสดพร้อมทั้งทำงานและกิจกรรมต่างๆจนเกิดกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์เดือดจนแฮชแท็กแฮชแท็กบีมศรัณยูพุ่งทะยานสู่อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์เลยทีเดียวและล่าสุดบีมลงคลิปวิดีโอใหม่ในอินสตาแกรมส่วนตัวขณะที่ตนเองกำลังขับรถโฟร์วีลอยู่นั้นกลับเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อสุนัขเจ้าถิ่นวิ่งไล่เห่าจนเกือบถึงด้านข้างฝั่งคนขับอยู่แล้วงานนี้บีมพร้อมบวกเห่าตอบกลับทันทีเล่นเอาสุนัขเจ้าถิ่นถึงกับหยุดชะงักและเลิกวิ่งไล่ตามเห่าตามรถเลยทีเดียวพร้อมแคปชั่นว่าเจอเจ้าถิ่นบวกสิครับแฮชแท็กแดดจ๋าบีมมาแล้วแฮชแท็กสวัสดีแดดแฮชแท็กพลังใบแฮชแท็กบีมพลังใบแฮชแท็กคุยกับหมาขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ